เฮ้ยเจ้าเปาตรงนั้นเลยข้างบนยิงเลยตู้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจอตัวใหม่ไหม เฮ้ย นี่เรายังไม่เคยมีเลยนะเพื่อนๆนาฬิกาโกครับ ที่เป็นสกิบิดี้ครับแล้วก็มันมีขาด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจ้าเปา มาพร้อมกับปืนอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเจ้าเปาโอเคครับวันนี้เราจะมาล่าไซเรนเฮดกับสกิบิดี้อีกแล้วครับ โอ้โหนี่ยิงรัวยิงรัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวแล้วเหรอ โอ้ยเจ้าเปาทางนู้นทางนู้นเฮ้ยยิงเลยมีสกิบิตุ้ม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 เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้พ่อไม่เคยเห็นเลยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรครับเพื่อนๆ ไม่รู้ดิเมื่อกี้ที่ยิงมันน่าจะเป็นพวกตระกูลคาเมล่านี่แหละหรือว่าเป็นตระกูล คล็อกก็ไม่รู้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาเห็นครับเพื่อนๆเฮ้ยตัวอะไร
จะครอบตัวตัวไปอีกเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยอันนี้เป็นคล็อกตัวใหม่นะตามเจ้าเปาไปนะครับ เฮ้ยเจออีกแล้วครับเพื่อนๆ ตุ้ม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  โอ้โห เมื่อกี้พอเห็นเป็นไซเรนเฮดครับตัวออกจะสีชมพูชมพูนิดหนึ่งนะ เฮ้ยหรือว่ามันคือสกิบิดี้หัวโถส้วม เฮ้ยทางนู้นทางนู้นพอเห็นทางนู้นไปไปไปเฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้วครับเพื่อนๆอะไรอะเฮ้ยนี่มันสกิบิดี้หรือไซเรนเฮดกันเนี่ย อ๋อมันเป็นไซเรนเฮดครับ
มันต้องฝั่งอะไร
แต่ว่าเป็นหัวอึครับเฮ้ยเปาทางนู้นตัวใหม่ ยิงเลย ตุ้ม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 เฮ้ยเจอเจอเจอเลยโหทีเดียวตายอะ อะไรอะไร ตัวนี้คือ
คามีตัวใหม่
เฮ้ย นี่มันคืออะไรอะ
มันดูเหมือนนาฬิกาอันนี้มันเป็นนาฬิกาเลยเหรอพ่อ
เนี่ยไม่รู้ดิอันนี้เป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นหัวของมันอะ
ขวดทองเหรอ
ใช่เป็นหัวทองอะ
หนูว่าหนูเรียกว่าโปรเจคเตอร์นาฬิกา
ว่าจิตเตอร์นาฬิกาเหรอ อันนี้มันเหมือนจะเป็นหมวกอัศวินนะแต่ว่าเป็นหน้านาฬิกาครับเพื่อนๆ
มัน นาฬิกา
เดี๋ยวเราไปตามล่ากันต่อนะเพื่อนๆวันนี้คิดว่าน่าจะมีตัวใหม่หลายตัวครับตอนนี้เจ้าเปาเริ่มสอดส่องดูแล้ว ว่าจะมีอีกหรือเปล่าครับเฮ้ยเจ้าเปาเห็นอีกแล้วครับยิงเลยตุ้ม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  เฮ้ย โดนด้วยเมื่อกี้เนี้ย เหมือนมันอยู่ตรงต้นไม้น่ะต้นดอกรักอะไปดูดิ
Okay.
เมื่อกี้เห็นมันน่ะหล่นลงมา มีไหม
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีไหม เฮ้ยทีวีแมนเหรอ
ใช่
นี่ไง
เนี่ยทีวี
เฮ้ยทีวีแมนไม่ใช่นี่มันไซเรนเฮดทีวี
เขาดูออกได้ไงว่าเป็นแบบในเทสเหมือน
เออพ่อตอนแรกพ่อนึกว่าเป็นทีวีแมนจริงๆนะเนี่ยเอาละครับตอนนี้
ต้นกระบองเพชร
หุยหุยหุยเจ้าเปาทางนู้น ตัวใหญ่เลยยิงเลย ตุ้ม โอ้ยทีเดียวระเบิดครับ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะหาศพมันเจอหรือเปล่านะครับ แต่มันหล่นลงมาแถวๆนี้แหละ
Okay.
มีไหมมีไหมไป เอาละครับตอนนี้เพื่อนๆต้องช่วยเจ้าเปาตามหาแล้วครับ เหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้ว เป็นอะไรอ่ะ
ที่เรามีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เป็นสกิบิดี้ครับแล้วก็มันมีขาด้วย
มันเคยเป็นสปีกเกอร์แมนหรือเปล่า
อ๋อ โอเคก็คือสกิบิดี้ยึดร่างมาใช่ไหม ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ
Okay.
เดี๋ยวโอ้โหวันนี้เราอะต้องลัดเลาะไปตามป่าครับเดี๋ยวค่อยๆย่องนะ เผื่อมันรู้ตัวครับว่าพวกเราอะมาล่ามันอยู่ครับ เฮ้ยอย่าชูมือเสียงดังดิเดี๋ยวมันรู้ตัวว่าเราล่าครับ เฮ้ยเจ้าเปาทางนั้น เจ้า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  โอ้โหโอ้โหมีการเต้นเวฟโชว์ไปหนึ่งทีอือหือ ไปไปทางนี้แหละ เมื่อกี้ที่เจ้าเปายิงครับศพมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ
Yes.
เหมือนมันเป็นไซเรนเฮดนะ เฮ้ย เจอแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอึออกมาเป็นหัวสีทองไม่ใช่อันนี้มันไซเรนเฮด เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เมื่อกี้พ่อยังเห็นอีกหนึ่งตัวนะ
Yes.
เฮ้ยเจ้าเปาตรงนั้นเลยข้างบนยิงเลยตู้ตุ้ม โอ้โหดูศพมันครับ โอ้โหยิงไปแล้วมันโดนพ่อ เฮ้ยเฮ้ย เจอตัวใหม่ไหม เฮ้ย นี่เรายังไม่เคยมีเลยนะเพื่อนๆนาฬิกากองครับ เราได้มาเยอะเลยนะเพื่อนๆเป็นตัวใหม่ทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นพวกไซเรนเฮดอะ เฮ้ย แล้วใคร เป็นคนเอามาวางไว้แถวนี้หรือว่า จะเป็นบอสมัน จีแมนจะเป่า เฮ้ยว่าไปยิงเลเซอร์แล้วครับตุ้ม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 ไปเฮ้ย ตอนนี้คือเราต้องค่อยๆย่องหนีไปนะเพื่อนๆทำดีๆนะ
Okay.
พอต้องย่องตามเจ้าเปาไปครับ เฮ้ย ดูดิย่องไปนิ่งๆนะเดี๋ยวดูว่ามันยังอยู่เปล่า เฮ้ยมันยังอยู่เลยเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆย่องไปนะ โอเค ไปแล้วโอ้โหไม่รอพ่ออีกแล้วไปแล้วเพื่อนๆเร็วเดี๋ยวเราไปตามแกะกันที่บ้านนะโอเคไปไปไป โอ้ยโอ้เหนื่อยอีกแล้วไง เจอทุกทีวิ่งหนีกันทุกที โอเคโอเคไป เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูนะว่าเราได้ตัวอะไรกันมาบ้างครับ ตอนนี้ เราก็ลองมาแกะดูนะ
เลย
ที่เราได้มาเมื่อกี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เราแกะสกิบิดี้ตัว
Okay.
ตัวแรกก็คือสกิบิดี้ครับเพื่อนๆอ๋อตัวเนี้ยก็คือมันเคยเป็นสปีกเกอร์แมนมาก่อนครับ
เคยเป็นสปีกเกอร์แมนนะ เดี๋ยวขอดูตัวเก่า
นี่ตัวแรกที่เราได้มาครับเป็นสกิบิดี้ครับ ตัวเนี้ยดูดิมันเคยเป็นสปีกเกอร์แมนมาก่อนเจ้าเปาบอกว่าแล้วมันก็เปลี่ยนใจบอกว่าฉันขอเป็นสกิบิดี้ดีกว่า อันนี้ตัวเก่าที่เรามีนะ <laughs> อันนี้อันนี้เหมือนตะลุงนิดหนึ่งครับแล้วตัวใหม่ที่เรามีก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ก็คือเป็นตัวที่เป็นสกิบิดี้ที่มันมีขา แล้วก็แขนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆตัวถัดมาครับ ที่เราจะแกะก็คือ
ตระกูล คอกแมน
เฮ้ยตระกูลคล็อกแมนอีกเหรอคือตอนแรกเราได้คล็อกแมนมาบ้างแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เป็นตระกูลคล็อกแมนชุดใหม่ครับ
เอา เดี๋ยวเอา
อันนี้จะเป็นชุดเก่าเรานะเป็นคล็อกแมนเหมือนกันนะครับตัวถัดไปครับ
ตัวแรก
อันนี้อันนี้เราไปเจอมาตัวแรกเลยนะเป็นคล็อกแมนนะครับ เดี๋ยวนี้ อ้าวไม่ใช่นี่มันตัวเก่า ตัวถัดมาครับ คือเซตเนี้ยที่เจ้าเปาได้มานะมันมีตัวตั้งให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นคล็อกแมนเอาเทียบกับตัวเก่าสิตัวใหม่ที่เราได้มามันสูงกว่านิดหนึ่งนะ
แสดงว่ามัน
เฮ้ยแต่ว่าตัวเนี้ยตัวใหม่เท่กว่า หมวกเท่กว่ากันด้วยคล็อกแมนครับ
แต่ตรงนี้ตรงนี้ก็มัน
ปัดนาฬิกาต่างกันนิดหนึ่งครับอันนี้ก็คือตัวที่สองครับที่เราได้มาวันนี้ตัวถัดไปก็คือ
ตัว ตัวใหม่ เจ้าอัศวินแมน
คล็อกแมนอัศวินครับ
กลายเป็นเจ้าอัศวินแมน
อ๋อตัวนี้เป็นอัศวินแมนนี้เนี่ยมันจะใส่หมวกแบบเหมือนหมวกอัศวินเนาะเห็นไหมนี่แล้วข้างหน้าก็เป็นนาฬิกาครับพวกนี้ตระกูลพวกนี้นี่หยุดเวลาได้ทุกตัวเลยไหม
ใช่หนูว่าหยุดได้หมด
อ่าโอเคครับตอนนี้เราได้มาสามตัวแล้วนะสามตัวแล้วนะตัวสุดท้ายอันนี้เรายังไม่เคยมีมาก่อนครับเป็นตัวอะไรเจ้าเป้า
ตัว ตัวสุดท้าย ทีวีเกิล
เฮ้ยใช่ทีวีก็เหรอ
ใช่
ตัวนี้ก็คือ
ทีวีวูแมน
Clock Girl ครับ
โอ้
ใช่หรือว่า Clock Woman นั่นเองดู
วูแมน
โอ้โห
โอ้นาฬิกาคือ
เออนาฬิกา Girl ครับนี่อย่างเท่เลยตัวสีฟ้านะเนี้ยนี่ก็คือเซตใหม่ที่เราได้มาในวันนี้นะครับทั้งสี่ตัวนั่นเองนอกจากนี้เราก็ยังไปจับพวกไซเรนเฮดมาได้ด้วยนี่อันนี้จะเป็นไซเรนเฮดนะครับ หัวหลอดไฟ นี่แล้วก็เป็นทีวีไซเรนเฮด ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ สกิบิดี้ไซเรนเฮดใช่ไหม
เย็น
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราจับมาได้วันนี้ครับ
นี่ไงทั้งหมดนี้
โอเคอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะ
โอ้ยบินไปเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย